สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาพระตำหนักครับ ก็จะมาเดินเที่ยวเล่นอยู่แถวๆนี้ครับ ช่วงเช้า
ตอนนี้อยู่ด้านล่างนะคะกำลังจะเดินขึ้นไป
ใช่
แมปบอกว่า 400 เมตรค่ะ
ใกล้ๆครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลยครับ อะไรฮะ
วันหยุดก็ไม่ค่อยได้หยุดนะคะทุกคน แต่ว่าโดนบังคับให้มาเดินขึ้นเขา
ไม่ได้บังคับเลย
15 วันหยุดทีนึง วันหยุดก็ต้องมาเที่ยวกับแฟน เพราะว่าแฟนไม่ค่อยได้เที่ยว
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นเขาพระตำหนักนะ ไกลอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เราก็จะถึงด้านบนแล้วนะครับ แค่นิดนึง โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาพระตำหนักแล้วครับ ก็วิวสวยมากเลย อากาศดี เดี๋ยวเราไปดู วิวกันเลยครับ
ถ่ายเองนะ
ไป ตอนนี้เราจะไปสั่งร้านอาหารครับ เอายำเล็บมือนางหนึ่งครับ เอา นานานาช็อกโกครับ
ค่ะ 50 บาท
มีแดงโซดาไหมจ๊ะ
ได้
เอ็ง สั่งชาอะไรนะ
ชาเย็น
ชาเย็นเหรอ นั่งลงไป อร่อยไหม 45 บาท กว่าอันละ100 <laughs> อันนี้ก็เป็นฟางเย็นครับโกโก้ น่าอร่อยอ่ะ50 บาทเอง ได้เยอะด้วย อร่อยไหมตีนไก่
สุดๆ
สุดเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะลงกลับ ไปข้างล่างครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
ไม่เห็นอะ
ไม่เห็น
โอเค
บ๊ายบาย